สวัสดีค่ะ ป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกสวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ หอมบัวหอมเลยที่ป้าบัวปลูกไว้ ป้าบัวจะมา ให้ขี้ไก่ขี้เก็บ ปุ๋ยสูตร15แล้วก็ ผงกาแฟค่ะเนี่ยค่ะ อ้าว ให้ไปเลย เนี่ยค่ะ นี่ ให้ไปเลย แต่เซาะขี้ตานี่ยังไม่เซาะขี้ตาค่ะ เพราะว่า รากยังไม่เดินดี เดี๋ยวเซาะขี้ตาเดี๋ยวก็จะเฉา นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่ นี่ ขี้เก็บขี้ไก่ค่ะ ปุ๋ยสูตร15ใส่ลงไปเลยนี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ปลูกกินปลูกขายกำไรงามค่ะ ปลูกไว้ พอได้มีติดสวนติดบ้านเราค่ะ